ไอซ์ อภิษฎา ยิ้มชื่นมื่นค่ะ เสนาลิงเปย์หนักรับขวัญน้องเลอาลืมตาดูโลกค่ะ เผลอแป๊บๆอายุสามเดือนแล้วสำหรับสาวน้อยลูกครึ่งน้องเลอา ลูกสาวคนแรกของนักแสดงและพิธีกรสาวไอซ์ อภิษฎากับสามีชาวฝรั่งเศส พัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นที่รักของครอบครัวและแฟนคลับมากมาย ล่าสุดค่ะ เสนาลิงพิธีกรคู่ใจไอซ์ อภิษฎารายการศึกสิบสองราศีก็ได้ซื้อทองเส้นงามเพื่อรับขวัญหลานสาวลืมตาดูโลก แต่ก็น่าเสียดายที่อดเห็นหน้าหลานเพราะหนีกลับภูเก็ตไปก่อน เลยต้องฝากแม่ไอซ์ไปให้ พร้อมระบุว่าเอาทองมาให้หลานจ้า แต่หลานหนีกลับภูเก็ตไปก่อนครับ ด้านแม่ไอซ์ก็ได้คอมเมนต์ว่า เลอากราบขอบพระคุณลุงลิง ป้ามด และพี่นกยูงค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ